สวัสดีครับ กับผม Boy Audompong พรมบุตร ปัจจุบันรับราชการครู ตำแหน่งครูผู้ช่วย โรงเรียนบ้านโนนหนองแฝก ตำบลลุมพุก อำเภอคำเขื่อนแก้ว จังหวัดยโสธร สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษายโสธรเขตหนึ่งครับ จบการศึกษาครุศาสตร์บัณฑิต สาขาวิชาสังคมศึกษา เกียรตินิยมอันดับหนึ่งจากมหาวิทยาลัยราชภัฏร้อยเอ็ดครับ สำหรับผลงานที่ภาคภูมิใจในขณะที่ศึกษาที่มหาวิทยาลัยราชภัฏร้อยเอ็ดหนึ่งนะครับ ได้รับ รางวัลเป็นนักศึกษารางวัลพระราชทานระดับอุดมศึกษาประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ครับ สองนะครับ เป็นนักศึกษาทุนเฉลิมราชกุมารีรุ่นที่สิบ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบหก จนจบปริญญาตรีครับ สาม เป็นอดีตนายกองค์การนักศึกษาภาคปกติ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด สี่ เป็นประธานชมรมพุทธธรรมกรรมฐาน ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบ ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ครับ ครับผมอยากจะนำเอาวิชาความรู้และประสบการณ์ที่สั่งสมมานะครับ มาถ่ายทอดมาต่อยอดให้กับนักเรียนที่อยู่ในจังหวัดของตนเอง เพราะว่าเด็กทุกคนไม่ว่าจะเป็นเด็กในเมืองหรือเด็กชนบท ล้วนมีชีวิตมีจิตใจ ต้องการได้รับความรู้อบรมสั่งสอนให้เป็นคนเก่งและคนดี เพื่อออกสู่สังคมในอนาคตครับ สำหรับการเตรียมความพร้อมนะครับ เตรียมความพร้อมอยู่สองส่วนนะครับ ส่วนแรกก็คือการเตรียมความพร้อมที่จะรับราชการครูนะครับ เราต้องปฏิบัติตามประกาศของศึกษาธิการจังหวัดนั้นๆนะครับ อย่างเช่นผมก็ ดูประกาศของศึกษาธิการจังหวัดยโสธรนะครับ ประเด็นที่สองการเตรียมตัวนะครับ ก็คือเราจะต้องเตรียมกายเตรียมใจที่จะไปเป็นครูในอนาคตอันใกล้นี้ ก็คือเราจะต้องสำรวจความพร้อมของตนเองว่าตัวเองมีความพร้อมมากน้อยเพียงใดที่จะเป็นครูในอนาคต และที่สำคัญคือสำรวจจุดเด่นและจุดด้อยของชุมชน เพื่อที่เราจะไปพัฒนาจุดเด่น และไปปรับปรุงแก้ไขจุดด้อยของชุมชนหรือท้องถิ่นที่เราไปบรรจุร่วมกับคนในชุมชนครับ สำหรับปัญหาที่พบนะครับ ก็คือเด็กนักเรียนจะมีความรู้พื้นฐานน้อยครับ อ่านไม่ค่อยออกเขียนไม่ค่อยได้ครับ ครับสำหรับวิธีการแก้ไขปัญหาเด็กอ่านไม่ออกเขียนไม่ได้นะครับ ผมใช้วิธีการแก้ไขปัญหาคือใช้แบบฝึกการอ่านการเขียนสำเร็จรูปครับ คือจะเป็นแบบฝึกให้นักเรียนลองฝึกอ่าน สะกดคำและก็ลองเขียนในแต่ละคำ จากนั้นในรายสัปดาห์ครูก็จะประเมินผลโดยการให้นักเรียนคนดังกล่าว มาอ่านมาเขียนให้กับครูครับ ครับสำหรับกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนนะครับ นอกจากจะเป็นกิจกรรมในโรงเรียนที่ทางโรงเรียนได้จัดขึ้นตามหลักสูตรแล้วนะครับ ครูได้จัดกิจกรรมนอกนอกเหนือจากกิจกรรมในโรงเรียนก็จะเป็นการปลูกพืชผักสวนครัวรั้วกินได้ภายในโรงเรียนนะครับ นอกจากนี้เมื่อนักเรียนกลับไปถึงบ้านนะครับ ครูจะเน้นการบูรณาการการเรียนการสอนให้เข้ากับสภาพจริง ให้เข้ากับบริบทจริงของนักเรียน โดยการให้นักเรียนลงพื้นที่แหล่งประวัติศาสตร์จริง และก็ร่วมกันทำรายงานทำโครงงานครับ ครับแน่นอนครับในยุคปัจจุบันนะครับ สื่อการเรียนการสอนเราจะต้องเน้นและปรับเปลี่ยนให้เหมาะสมกับสภาพจริงในห้องเรียนนะครับ เพราะฉะนั้นสื่อที่ครูใช้นะครับก็จะเป็นสื่อที่ทันสมัยนำเทคโนโลยีมาเกี่ยวข้องกับการเรียนการสอนนะครับ ซึ่งเทคโนโลยีที่ผมใช้ก็จะเป็น Google Meet นะครับ Zoom ครับ และก็อีกหลายอย่างก็จะเป็น Kahoot Facebook YouTube ก็สามารถนำมาบูรณาการจัดการเรียนการสอนได้ครับ สำหรับความภาคภูมิใจก็คือ ได้สร้างคนดีออกสู่สังคมครับ ดังที่มีคนเคยกล่าวไว้ว่าอาชีพครูไม่ใช่อาชีพที่ดีที่สุด แต่ทุกอาชีพได้ดีเพราะมีครูครับ เมตตาธรรมค้ำจุนโลก การได้ช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์เป็นสุขอย่างยิ่ง ครับ การเป็นครูต้องเป็นที่ใจ ใจต้องเป็นครู ต้องมีความรักและศรัทธาในวิชาชีพครู ยอมสละแรงกายแรงใจของเรา เด็กๆรอคุณครูของเขาอยู่นะครับ